อยู่บ้านเลขที่ 459/89 ก็จริงๆแล้วผมก็อยู่ในทีมของอาสาเนี่ยแหละครับ ก็ช่วยกันอยู่เบื้องหลัง จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าจะจริงอยากเข้ามาทำตรงนี้ไหม ก็ ถ้าส่วนตัวก็คือไม่อยากนะครับ แต่ว่าดูในส่วนของหมู่บ้านเราแล้วเนี่ย การจัดการสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยตอนนี้มันไม่ดี ใครผ่านมาผ่านไปหน้าบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นถึงความไม่เรียบร้อยไม่ สกปรก จะมีทั้งต้นไม้ขยะ หรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับ อาจจะยังไม่พูดถึง ก็ตอนนี้ผมอาสาเข้ามาทำแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ จะทำให้หน้าบ้านเราเนี่ยน่าอยู่ ทำให้บ้านเราเนี่ยมีที่ทิ้งขยะที่เหมาะสม แล้วก็อาจจะมีการปิดกั้นจากภายนอกเนี่ยจะเข้ามาทิ้งในส่วนของเราเนี่ย จะทิ้งไม่ได้ เราก็จะทำตรงนั้นให้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ ขอให้ทางผมได้ทำตรงนั้นก่อน ดูที่ผลงานดีกว่าครับ เพราะว่า บางทีพูดไปแล้วเนี่ย ทำไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะ โดน กล่าวว่ากลับไปอีก ก็แต่ว่าตรงนี้ผมขอทำด้วยใจนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทางพี่ชัยนาทนะคะ ต่อไปเลย
ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมประชุม จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาร่วมทำงาน แต่ว่า ด้วยความที่มาเริ่มเป็นอาสาสมัครไกลๆตั้งแต่แรก แล้วก็วันนี้เนี่ย พอได้ยืนเข้ามาตรงนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ผมต้องทำอันดับแรกเลยเนี่ย ผมบอกทุกๆคนเลยนะครับ ที่ยืนตรงนี้สิ่งที่เขาต้องทำอย่างแรกเลยคือทำใจก่อน ทำใจยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งในเรื่องที่เราจะต้องร่วมมือกัน ทั้งในเรื่องข้อเสนอแนะที่ลูกบ้านแต่ละท่านเนี่ยมีความคิดมีข้อเสนอแนะที่จะช่วยกันปรับปรุง ในที่นี้ให้มันดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมชื่อฉลองนะครับ นามสกุลสงเคราะห์อยู่บ้าน 459/148 นะครับ ก็ ตอนนี้ยืนทำใจแล้วนะครับ แล้วต่อไปผมก็ คงต้องทำงานตามที่ทีมงานช่วยกัน เพื่อที่จะทำให้ที่นี่ดีขึ้น และสิ่งที่ผมคาดหวังจากที่นี่ก็คือจากที่ประชุมครั้งนี้ก็คือ อันดับแรกคือความร่วมมือ แล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยกันทำให้ที่นี่ดีขึ้น เพราะที่นี่คือที่ที่เราอยู่ เราเรียกมันว่า บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านลัดดารมณ์ทุกคนเรียกที่นี่แล้วว่า บ้านเพราะบ้านเราอยู่ที่ นี่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำที่นี่ให้มันดีกว่าเดิมเราจะไม่ให้คนมาบอกว่า หมู่บ้านที่มันรกๆอะไร ไม่มีเราจะพยายามช่วยกันทำให้มันดีที่สุดก็วันนี้ก็ขอฝาก ความร่วมมือ จากทุกๆคนด้วยนะครับผมขอนะครับขอบคุณครับ
ต้องค่ะมีไมค์ส่วนตัว พกมาเอง นะคะ ก็สำหรับพลอยนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนของพี่นิยมนะคะพุทธิไทยอยู่บ้านเลขที่ 459/82 นะคะ ใครยังไม่รู้จักพลอยก็ได้รู้จักวันนี้ ใครที่รู้แล้วนะคะ ก็เก็บสิ่งดีๆกันไว้นะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็คือมองข้ามไป เพราะบางทีอารมณ์ของพลอยเนี่ยคือบอกเลยว่า เมื่อก่อนที่ผ่านมาไม่ใช่กรรมการนะ แต่คนนู้นคนนี้ก็จะเข้ามาถามพลอยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเป็นยังไงเบอร์นู้นไอ้นี้มีไหม คือเหมือนเป็น center ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พลอยอยากขอแทนพี่นิยมนะคะ คือพี่นิยมเป็นคนที่ไม่พูด แต่พลอยเป็นคนที่พูดมาก พี่นิยมแกเป็นคนไม่พูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่ยมก็เหมือนพลอยแหละคือบางทีมันทนแรงกดดันอะไรไม่ไหว มันก็ fail เหมือนกัน มันก็หมดกำลังใจไปเหมือนกัน คนทำงานมาเหนื่อยๆมา support ให้กับเพื่อนบ้านสมาชิกลูกบ้านทุกท่าน แต่มาเจอคำพูดแดกดันนู่นนี่นั่น ซึ่งมันบั่นทอนจิตใจในการทำงานของพวกเรานะคะพลอยเชื่อเลยทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากเจอคำพูดที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาร่วมมือร่วมใจกันเถอะ อย่างสมมุติว่าที่ยืนอยู่กันเนี้ยถ้าทำสิ่งไหนผิดพลาด หรือมันไม่ถูกใจนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันมาจากนโยบายและมติของทุกคน และไม่ได้ทำนอกเหนือนโยบายและมติที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพลอยขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยเนาะอย่าจี้อย่าจิกกันตามงานกันอะไรอย่างเงี้ยพลอยต้องขอนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่ยืนนะ มีงานประจำค่ะ ทุกคนต้องหาเวลาว่าง มาทำงานให้กับลูกบ้าน แล้วพลอยบอกเลยว่างานครั้งนี้งานใหญ่มากๆ มันไม่ได้แค่สร้างแค่ตรงนี้ มันต้องทำอะไรต่อๆไปหลาย ๆ อย่างนะคะ พอได้ไปสัมผัสได้ไปพูดคุยจริงอย่างที่คุณแจ็คเขาว่าเนาะมันติดต่อไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ เพราะมันไม่มีใครร่วมมือกัน พลอยฝากไว้นิดนึงนะคะอ่ะไปต่อเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณทางพี่พลอยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะเดี๋ยวท่านต่อไปนะคะ
ครับผมก็ชื่อเต้นะครับผมธนพลอังกูลอธิพัฒน์ครับอยู่บ้านเลขที่ 459/76 ครับ เข้ามาในส่วนนี้ก็คือเหรัญญิกนะครับก็คือจะเอาความสามารถของงานที่ทำอยู่นะครับในเรื่องของ Finance แล้วก็เรื่องของบัญชีนะครับการตรวจสอบข้อมูลการจัดทำข้อมูล ให้อย่างละเอียดมีความน่าเชื่อถือมีความถูกต้อง คือเงินที่เราได้รับมาเนี่ย มันจะต้อง จัดทำในรูปแบบที่ ถูกต้องแล้วก็สะอาดแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อถือได้ว่า เงินไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับผมก็ช่วยตรวจสอบเอกสารทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเยี่ยมมากๆเลย
อันนี้คือคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ความคิดใหม่ๆดีเลยค่ะช่วยกัน
สวัสดีครับ ผมประสิทธิพรนะครับปฏิภานะครับ ชื่อเล่นชื่อตีนะครับ บ้านเลขที่ 62อะครับ ก็ ที่ อาสาเข้ามานะครับ เพราะว่า ก็อยากจะ ช่วยกันปรับปรุงนะครับที่อยู่อาศัยของเรา นะครับ ก็ ในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับ ทางทีมของเราก็จะพยายามนะครับทำพวกแบบสำรวจแบบสอบถาม แล้วก็เอามติ ที่ประชุมอะครับ ที่จะเป็นเสียงส่วนใหญ่ นะครับ ในการดำเนินงานต่างๆครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่นี่เป็นท่านแรกเนาะที่พี่ตีเนาะเป็นท่านแรกที่ลุกขึ้นมานะคะก็ขอบคุณมากๆต่อไปเชิญพี่เอ็มค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเอ็มนะครับอนันต์จำปาพุทธครับก็บ้านเลขที่77นะครับขอบอกว่าผมเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับซื้อบ้านยังไม่ถึงปีเลยนะครับมาอยู่ที่นี่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับผมเห็นสภาพแวดล้อมของบ้านนะครับก็ จริงๆแล้วผมซื้อบ้านมือสองนะครับก็อยากจะเข้ามาปรับปรุงจริงๆนะครับผมเข้ามาเดือนแรกเนี่ยผมตัดหญ้าก่อนเลยแต่เห็นว่าสนามเด็กเล่นเราหรือพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยที่เห็นว่ามันตอนนี้มันเตียนอยู่เนี่ย ผมตัดไป2รอบนะครับโดยใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นหรือว่าน้ำมันอะไรต่างๆใช้ส่วนตัวจริงๆนะครับเพื่ออาสามาพัฒนาจริงๆนะครับอันนี้ก็ ที่เคยทำมาแล้วก็ต่อจากนี้นะครับก็อาสามาเป็นคณะกรรมการนิติก็เพื่อที่จะพัฒนา บ้านของเราต่อนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สาวสวย
ค่ะ เป็นผู้หญิงคนแรกเนาะที่อาสาเข้ามาทำในตรงนี้นะคะ ชื่อฝนนะคะ น้ำฝนทิพย์ภูนอก อยู่บ้านเลขที่ 459/72 ที่อาสาขึ้นมาก็คือว่า เราก็อยู่หมู่บ้านนี้มาเกือบ10 ปีแล้ว ก็คือเจอปัญหาเหมือนกันกับลูกบ้านทุกคนนะคะ ซึ่งมันก็ไม่มีการแก้ไขปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้อะไรที่มันดีขึ้นมา แบบว่า อยากมีที่ทิ้งขยะ อยากมีไฟ อยากมีสวนสาธารณะ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่ได้สิ่งตรงนั้น ก็เลยขออาสาเพื่อที่จะมาทำเองค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องฝนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ รัชนีสุวัฒนาค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 459/119 ค่ะ ก็ ก็คือว่ามาแบบงงๆแต่ว่าเราก็ จะให้ช่วยอะไรก็จะช่วยค่ะจะพยายามเพราะว่าที่นี่ก็อยู่มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะตั้งแต่แบบ
20 ปีถึงไหมคะ
ถึงค่ะ
คุณแม่คะ20 ปีถึงไหม
ถึงค่ะอยู่มานาน
ถึงเนาะ
พอๆกับพี่นะเพราะพี่อยู่ตั้งแต่บ้านหลังที่สองของโครงการ
มากใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็น่าจะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ไหม
20 ปี
มันก็
อันนี้เป็นหลังที่สองของโครงการ
เป็นบ้านเราก็ช่วยๆกัน เพราะว่าก็ไม่อยากจะแบบว่าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วมันมืดอะค่ะมัน ยังไงอะคนอื่นเขาก็มองเราว่าเออทำไมหมู่บ้านนี้ถึงมืดแล้วก็ขยะเยอะอะไรเงี้ยคือไม่ คือก็อยากจะมีอะไร ที่เขา กรรมการเขาจะให้ช่วยทำอะไรก็จะพยายามช่วยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ก็เข้ามาเป็นรอบที่3ของนิติบุคคลตั้งแต่รุ่นแรก รุ่นที่2รุ่นที่3จากรุ่นแรก ระบุทั้งหมด 11 คน ก็เหลือทำงานอยู่ 3 คน รุ่นที่2 7 คน ก็เหลือทำงานอยู่แค่2 คน จนรุ่นปัจจุบันนี้ก็ขอให้ทำงานร่วมๆกัน แล้วก็พัฒนาหมู่บ้านของเราบ้านของเราให้ดียิ่งขึ้น โดยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันทำด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ท่านสุดท้ายใช่ไหมคะท่านสุดท้ายเนาะ เหลือใครไม่เหลือพี่ปาดท่านสุดท้ายอ๋อขอโทษขอโทษค่ะพี่ปาดเชิญค่ะ
ครับผมสมปราดนะครับ ที่เล่นปลาครับ อยู่ บ้านเลขที่ 459/190 นะครับ ก็มาอยู่นี่น่าจะ 12 ปีแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาช่วยทีมงาน ให้หมู่บ้านมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เรื่องเก่าๆลืมครับ คุยกันไม่จบแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะอันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะอันนี้ตากล้อง
พี่ใหม่สุดท้ายเนาะใช่ไหมคน
อ่า
คน
สุดท้าย
สวัสดีครับชื่อใหม่ครับผมก็คืออยู่เลขที่124ที่ลงมาก็คืองงๆเหมือนกันก็เหมือนน้าหลองบอกว่าทำใจเนาะ
สุดท้าย
ต้องทำใจแล้วแหละ ต่อไปนี้ยังไงถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมแต่จะพยายามให้ดีที่สุดส่วนผมก็น่าจะรับหน้าที่พวกเทคนิคพวกไฟฟ้าพวกอะไรเงี้ยมีอะไรเดือดร้อนอะไรเรียกร้องได้นะครับ อ่าฮะแล้วก็คือ ก็จะพยายามให้มันดีนะ อืมครับ
ค่ะขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวคณะกรรมการถอยร่นมาตรงนี้ก่อน นะคะ วาระต่อไป